สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นลาวสตาร์นะแม่มินลาพี่น้อง ของวันที่สิบเอ็ดนะจ๊ะเนาะก่อนจะไปลุ้นของวันที่สิบสองสูตรคำนวณบนจะเพิ่นออกศูนย์เจ็ดสี่ว่าสั่น ศูนย์เจ็ดสี่ของแม่มิลาเป็นสี่เจ็ดตรงนี้แล้วจ้ะเด้อตรงนี้ได้กินขนมเต็มๆแล้วจ้ะเนาะเขาวิ่งรูดบนล่างที่เจ็ดจ้ะล่างเพิ่นออกหกสองของแม่มิลาบ่มีแล้วจ้ะเด้อ ของแม่มิลามีแต่สามหกหกสามเนาะ สูตรคำนวณล่างบ่เข้า เขาวิ่งรูดบนที่เจ็ดกับเขาสี่เจ็ดเจ็ดสี่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาตัวนี้ตัวชนอยู่แบบนี้มาไว้วิ่งรูดบนล่างแบบนี้อ่ะมาลุ้นต่อของวันที่สิบสองกันจ้าบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นเบิงพี่น้องเฮ็ดออกมาจากเลขออกบนแล้วจ้ะเด้อ อัน ตรงนี้เฮ็ดออกมาจากเลขออกบนคำนวณออกมาหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้หนึ่งได้เก้าได้ศูนย์หลักหน่วยได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองแม่มิลาจะจับคู่จ้ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์ ชอบส่วนตัวล่ะจ้ะศูนย์สองจ้ะ เอา จับไปสี่คู่สูตรคำนวณบนนะจะได้ออก บ่ายสามสี่สิบห้านาทีนะจ๊ะเนาะพี่น้องชมห้าน้อยเป็นกับเขาไปส้มห้าน้อยห้าน้อยได้กินขนมทุกวันละจ้ะพี่น้อง อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้หนึ่งได้หกได้แปดหลักหน่วยได้สามได้สี่ได้ห้าคำนวณมาจากเลขออกล่างนะจุดนี้พี่น้องไม่เป็นไรจะจับ คู่ให้จ้ะ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หกสาม เอาแปดสี่จ้ะ แปดสี่เอาวิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง ชนกันอยู่ที่หนึ่งแล้วจ้ะนี่ชนกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ หลักสิบ ชนอยู่ที่หนึ่ง แต่ว่าก็ชอบเลขศูนย์ได้จ้ะแม่มิลาชอบเลขศูนย์แม่มิลาจะจัดเลข หนึ่งกับเลขศูนย์ไว้วิ่งรูดนะจ๊ะเนาะ เอาอันนี้คือลาวสตาร์ออกบ่ายสามสี่สิบห้านาทีนะจ๊ะเนาะมือนี้วันที่สิบสอง ลุ้นใจวันที่สิบสองมือนี้สายแล้วจะได้มือใดแม่มิลายากกับสิสายแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดไว้ยามมื้อคืนเนาะเลขออกแล้วก็บ่ได้เฮ็ดไว้ค่ายากเนาะพี่น้องเอามื้อนี้สายๆลุ้นกันบ่ายสามสี่สิบห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ กันต่อด้วยห้าน้อยคือเก่าหั่นล่ะแต่ละวันเนาะพี่น้อง เอาขอให้แห้งปังๆรวยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า